Hello my students. สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ภาษาอังกฤษเพิ่มเติมกับครูป๋องวันนี้นะคะ เราจะมาสรุปบทเรียนเรื่อง Classroom Language กันนะคะ ค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มกันเลยค่ะ โอเค รูปแบบประโยคภาษาอังกฤษที่ใช้ในห้องเรียนนะคะ Forms of Classroom Language เรามาดูกันนะคะว่า รูปแบบประโยคภาษาอังกฤษที่ใช้ในห้องเรียนมีรูปแบบเป็นอย่างไรบ้างนะคะ และมีหลักการจำและการนำไปใช้อย่างไรนะคะค่ะ รูปแบบที่1นะคะ ประโยคคำสั่ง instruction sentence รูปแบบที่2นะคะ ประโยคขอร้อง request sentence รูปแบบที่3นะคะ ประโยคขออนุญาต permission sentence และสุดท้ายนะคะ รูปแบบประโยคคำถามนะคะ question sentence โอเค เรามาดูรูปประโยคแบบแรกกันเลยนะคะ ประโยคคำสั่ง instruction sentence จะเริ่มด้วยคำกริยาเลยนะคะ ความหมายก็คือให้กระทำนะคะ ลักษณะของคำกริยานะคะ เช่น read, write, close, open, sit และห้ามมิให้กระทำนะคะ ก็จะมีคำปฏิเสธอยู่ข้างหน้าคำกริยานะคะ คือคำว่า don't แปลว่าอย่าหรือห้ามนะคะ ตัวอย่างเช่น don't write, don't write แปลว่าอย่าหรือห้ามเขียนนะคะ โอเค some more example. Close your book, close your book ปิดหนังสือของคุณ Next, open your book at page, open your book at page เปิดหนังสือของคุณไปที่หน้า Don't close your book, don't close your book อย่าหรือห้ามปิดหนังสือของคุณ Don't open your book, don't open your book อย่าหรือห้ามเปิดหนังสือของคุณ ค่ะ ประโยคถัดไปนะคะ ประโยคขอร้อง request sentence นะคะ เป็นประโยคขอร้องให้กระทำนะคะ จะเริ่มหรือลงท้ายด้วย please นะคะ P L E A S E please แปลว่ากรุณานะคะ สามารถที่จะวางไว้ได้2ตำแหน่งก็คือ ต้นประโยคหรือท้ายประโยคนะคะ มาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ For example คำนี้ be quiet นะคะ be quiet คำนี้ขึ้นต้นด้วย verb นะคะ เป็นประโยคคำสั่ง ทีนี้เราจะทำให้เป็นขอร้องนะคะ ก็ใส่คำว่า please เข้าไป จะได้ว่า please be quiet หรือ be quiet please แปลว่ากรุณาเงียบนะคะ อีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ Can you repeat please? ก็จะได้เป็น Please repeat or say again หรือ Repeat or say again please นะคะ กรุณาพูดซ้ำหรือกรุณาพูดอีกครั้งนะคะ ค่ะ รูปประโยคถัดไปนะคะ ประโยคขออนุญาตนะคะ permission sentence นะคะ ประโยคขออนุญาตจะเริ่มด้วยคำถามหรือ question word นะคะ ที่เป็นกริยาช่วย ด้วยคำว่า may หรือ can นะคะ แปลว่าจุดๆๆได้ไหมนะคะ มาดูตัวอย่างประโยคกันเลยค่ะ May I drink water please? May I drink water please? หรือเราจะใช้ can แทนได้นะคะ Can I drink water please? ก็ได้นะคะ ความหมายก็คือฉันขออนุญาตดื่มน้ำได้ไหมนะคะ Next, May I go to the toilet? หรือ Can I go to the toilet? แปลว่าฉันขออนุญาตเข้าห้องน้ำได้ไหม หรือฉันสามารถไปห้องน้ำได้ไหมนะคะ โอเค ประโยคถัดไปค่ะ ประโยคคำถามนะคะ question sentence เราจะเริ่มด้วย question word คำว่า how แปลว่าอย่างไร หรือ what อะไรนะคะ มาดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ How do you say dot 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 in English? หรือจะใช้คำว่า What do you say dot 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 in English? นะคะ ตัวอย่างในนี้จะเป็นรูปกรรไกรนะคะคำแปลก็จะได้ว่าคุณพูดหรือเรียกกรรไกรเป็นภาษาอังกฤษว่าอย่างไรนะคะ โอเค ไม่ยากเกินไปที่นักเรียนจะเข้าใจนะคะ ค่ะ จากบทเรียนสรุปนะคะ คุณครูมีงานที่มอบหมายนะคะ อยากให้เด็กๆนะคะ ได้บันทึกความรู้ทั้งหมดลงในสมุดบันทึกนะคะ แล้วก็มีใบงานนะคะ แบบฝึกหัดเพิ่มเติมนะคะ เพื่อเป็นการทบทวน และก็ประเมินความรู้ความเข้าใจของนักเรียนนะคะ ด้านล่างนะคะ โอเค That is for today. Please take care yourself and keep safe นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็คงจะพอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันในครั้งต่อไปนะคะ เด็กๆดูแลตัวเองนะคะ Goodbye.